เตรียมไทยออกเสียงแทนสำนักงานกุมภาพันธ์หลังสวน
ผีเสื้อเพื่อนสนิท ดอกไม้นานาพรรณปลูกรวมกันเป็นสวนสวย
โสำนัก สำนัก สุวรรณสนาม
ลำธารและลำห้วยคอยเสริมช่วย
โรง แปด อุปกรณ์สำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลว
ธรรมชาติ ไหน ลูก นี่ไง สวัสดีผึ้งน้อย ผีเสื้อคอย
ความ
บินมาใกล้
ของผู้ป่วยได้มากขึ้น
รู้จักกันเอาไว้เป็นเพื่อนได้เรายินดี
หนึ่งร้อยคน
โอ้เจ้าผีเสื้องาม
ป่วยสะสมสองพันหนึ่งร้อยสามคน
ท่านบินตามฉันทำไม
ชีวิตหกคน
ผึ้งน้อยพูดกล่าวไปด้วยจิตใจเริ่มกังวล
เก้าคนใน กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ฮ่าฮ่าฮ่า อย่ากลัวฉัน
รอง ความ
ผีเสื้อนั้นกล่าวทันใด
มีนาเป็นผู้แทนส่งมอบถุงคลุมการ
ฉันอยากมีเพื่อนใจเพื่อบินไปเกาะไม้งาม
พยาบาลจำนวนหกร้อยสิบห้าถุง ให้แก่นายแพทย์เกียรติพงษ์วีระจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ผึ้งน้อยแสนดีใจ มีเพื่อนใจเป็นคู่คิด
ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จึงพูดตัวฉันนิด ฉันมีพิษ อยู่ในตัว ไหนผึ้งน้อยคะ ผึ้งน้อย
ของ ตรวจกำหนดพระราชทานถุงอุปกรณ์ทางการแพทย์
ผึ้งน้อยน้อยอยู่ไหนคะ ฮ่าฮ่าฉันไม่กลัวผึ้งทุกตัวนั้นมีดี
ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกระทรวงสาธารณสุขอาทิ โรงพยาบาลอิศรางกูรโรงพยาบาล
ประสมเกสรนี้ฉันรู้ดี
สถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
ผึ้งชอบธรรม อืม นะ
โรงพยาบาลวัฒนา
ท่านเคยเห็นฉันหรือ
สมุทรสาคร และโรงพยาบาลสนามท่าเรือสมุทรสาคร
ตัวฉันคือผึ้งงานไง
ซึ่งถุงพลังใจนี้เป็นจุดยืนของนายแพทย์อาวุโสชาตรีอยู่ต่าง
ทำงานในรังได้พร้อมบินไปหาอาหาร
และต้องการพระราชทานให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ผีเสื้อบอกผึ้งงานดอกไม้บานมีน้ำหวาน
ในงาน ชัยพัฒนา
ฉันเกาะเกสรนานแสนรำคาญ
สิบเก้า
อย่าชวนเธอ
และกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์
ผึ้งเกาะดอกสีม่วง ผึ้งตักตวงดูดน้ำหวาน
ในการต่อสู้กับ
ผีเสื้อไม่รอนาน เกาะดอกบานสีชมพ
จิต สนามราชดำริสมูเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทั้งสองเป็นแมลง คอยแอบแฝง
มอบรางวัลเป็นกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์
มวลดอกไม้สามารถเป็นเพื่อนได้ต่างแบ่งให้ไม่โกรธกัน
สถาบันเทคโนโลยีจิตนครสวรรค์สงขลา
คบเพื่อนดูให้ดีผีเสื้อนี้พูดกล่าวไป
การสอนของสถาบันผู้แทนสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดานครปฐม
เพื่อนดีมีน้ำใจเพื่อนต้องไม่ทำร้ายกัน
อาหารและยินดีมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ศูนย์บริการฉีดวัคซีนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสง
ขอบใจ จ้ะผีเสื้อ เธอเอื้อเฟื้อมีน้ำใจ
ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีจำนวนสี่ร้อยกล่อง
ปีกเธอไม่เหมือนใคร สวยจับใจผีเสื้องาม
การ นพดล
นี่ผีเสื้ออยู่ไหนคะ
วงศ์ผู้สนับสนุนการ
อืม ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยผีเสื้อสวยมองตามเสียง
ยา เทคโนโลยีสำคัญทางการ
จึงเห็นใบไม้เอียง
รักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
พลิ้วอบเอียงตามสายลม
ณ พื้นที่สุสานพระราชปณิธานถนนสมเด็จพระ
เสียงใครผีเสื้อจ๋า ผึ้งน้อยมาถามทันใด
ของสมเด็จสยามบรมราชกุมารี
ไม้ ใบไม้โดนลมไง
จิตรลดา
ไม่มีใครทำร้ายเลย ผึ้งน้อยตัวสีเหลืองแอบชำเลือง
พ
ดูใบไม้
รี
อยากช่วยเจ้าใบไม้
วัคซีน
เพื่อ
ด้วย ช่วยเหลือ
จะไม่ให้โดนลมไง
เสี่ยงใน มี เพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโควิด
ฮ่าฮ่าเสียงผีเสื้อ
สิบเก้า
อย่าไปกลัวใบไม้ไหว
ที่ศูนย์การแพทย์โดยเฉพาะรังสิต
ธรรมชาติช่วยได้ เจ้าใบไม้จะรื่นรมย์
นายแพทย์โกศลผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ผึ้งน้อยพูดเอ่ยลาผีเสื้อมา
ประธานพิธีมอบการและ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
อยู่ใกล้ตัว
สองพันสิบเก้าโควิดสิบเก้า
บินไประวังตัว
ด้วยวัคซีนซิโนฟาร์ม
มองให้ทั่วทุก
และส่งมอบวัคซีนซิโนฟาร์มให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
หนทาง เอาละเอาละจะกินได้ละค่ะ
ตามที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างวงศ์วัชรเทพยราชนารี
โลกนี้ที่สวยงาม นั้นต้องผูก
โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บำรุงการศึกษาวัคซีนตัวนี้
พันด้วยน้ำใจ ถ้อยทีถ้อยอา
จากบริษัทซิโนฟาร์มเพื่อนำไปจัดสรรบริการฉีดให้แก่ประชาชน
ถ้อยอาศัย คอยห่วงใยและอาทร ไหนผึ้งน้อยอยู่ไหนคะ
ทั้งนี้เป็นหนึ่งในประชาชนที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรค้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
อันนี้ผึ้งน้อยอันนี้ผีเสื อใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ซึ่งวัคซีนที่ส่งมอบในครั้งนี้